せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
นิยายเรื่องนี้ นางร้ายยืนหนึ่ง บทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดวงตาเปล่งประกายของท่านอ๋องหนุ่มค่อยๆทึบแสงลงจนกลายเป็นดำมืด หลวนชุนเองที่เพิ่งเงยหน้าขึ้นมาสังเกตเห็นความอึมครึมแทนที่จะเป็นบรรยากาศชื่นมื่นยินดีจึงเริ่มหายใจลำบากยิ่งเห็นดวงตาดำทะมึนยิ่งกว่าท้องฟ้าก่อนพายุเข้าของจิ้งอ๋องก็เริ่มนั่งไม่ติดที่หมอหนุ่มเอ่ยขอตัวเสียงแผ่วเบาราวกับยุงบินและเมื่อไม่มีใครหันมาสนใจจึงถือโอกาสค่อยๆถดกายออกมาอย่างเงียบเชียบขณะนั้นชิงลี่ยังไม่รับรู้ถึงบรรยากาศรอบตัวนับตั้งแต่วินาทีที่ได้ยินผลตรวจของหลวนชุนซึ่งยืนยันสิ่งที่เธอนึกหวาดกลัวว่าเป็นความจริงร่างทั้งร่างของเธอก็แข็งเกร็งสมองว่างเปล่าไม่สามารถเรียบเรียงความคิดได้กระทั่งรับรู้ถึงอ้อมแขนของสามีที่ในทีแรกโอบตัวเธออยู่ค่อยๆคลายออกเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นจึงเห็นสีหน้าแฝงแววเจ็บปวดลึกล้ำของท่านอ๋องหนุ่ม ไปจิ้งเธอเผลอไผเรียกชื่อเขาด้วยความตกใจที่เห็นเขาทำสีหน้าราวกับสัตว์ป่าที่ได้รับบาดเจ็บ เจ้าไม่อยากมีลูกกับข้าใช่หรือไม่ เสียงแหบในลำคอเค้นถามเธอประโยคที่อัดแน่นไปด้วยความเจ็บปวดจากปากสามีเป็นดั่งค้อนปอนทุบศีรษะของเธอให้ได้สติรู้สึกผิดที่ทำร้ายจิตใจเขายิ่งเธอมองใบหน้างดงามยิ่งกว่าอิสตรีของไปจิ้งซึ่งในยามนี้ขอบตาคล้ำอิดโรยจากการเร่งเดินทางข้ามวันข้ามคืนหลังจากได้ยินว่าเธอป่วยความรู้สึกย่ำแย่ก็ยิ่งถ่วงหนักในอกของเธอ ไม่ใช่เพียงแต่ข้า เจ้าไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรแววตาของเจ้าในยามนี้ ไม่ต่างจากในคืนแรกของเราสักนิด เจ้าไม่ต้องการบุตรในท้องใช่หรือไม่ เจ้าเสียใจที่ปล่อยให้เขาถือกำเนิดขึ้นมาใช่หรือไม่ ชิงลี่อ้าปากค้างกับน้ำเสียงประชดประชันของอีกฝ่ายดูเหมือนว่าครั้งนี้ท่านอ๋องหนุ่มจะเสียความรู้สึกมากจริงๆถึงขั้นหยิบยกเรื่องในคืนแรกของเขากับเธอขึ้นมาตัดพ้อต่อว่ากันเลยทีเดียวคล้ายว่าเธอจะเห็นขอบตาของเขาแดงเรื่ออีกด้วย ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้น เจ้าไม่คิด แล้วยาสมุนไพรที่เจ้าให้หานหนี่ปรุงให้ทุกเดือน หมายความว่าอย่างไรกัน คราวนี้ชิงลี่สะดุ้งเฮือก เมื่อถูกสามีจับได้ว่าเธอแอบดื่มยาป้องกันการตั้งครรภ์ทุกเดือน อันที่จริงแล้วมันควรเป็นความลับระหว่างเธอกับผู้คุ้มกันสาวเท่านั้น หานหนี่นะหานหนี่ สุดท้ายก็เอาความลับไปบอกนายเก่าตลอด แม้จะเจ็บใจที่โดนหานหนี่หักหลังอีกครั้ง ทว่าเมื่อมองสีหน้าของไปจิ้ง ก็รู้สึกว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเอาคืนคนอื่น ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายจนกลายเป็นการเข้าใจผิดกันใหญ่โต ระหว่างเขากับเธอ ชิงลี่รวบรวมสติ พลางเม้มริมฝีปาก พยายามเรียบเรียงคำพูดในหัว ให้ฟังดูดีที่สุด เป็นความผิดของเธอเองที่ไม่เคยพูดคุยกับเขาอย่างจริงจัง ในเรื่องการมีลูกมาก่อน เธอรู้ว่าเขาอยากมีลูกมาก เธอเองก็อยากมีพยานรักระหว่างเขากับเธอเช่นกัน ต่อให้เธอเกลียดและรำคาญเด็ก แต่แน่นอนว่าสำหรับลูกตัวเอง เธอต้องรักแทบขาดใจอยู่แล้ว มีแค่ร่างของหยวนเย่ชิงในตอนนี้เท่านั้นที่เป็นปัญหา ดวงวิญญาณของเธอนั้นพร้อมยิ่งกว่าพร้อมสำหรับการมีลูก แต่ร่างกายนี้ต่างหากที่ไม่พร้อม เธอกำลังอยู่ในร่างของเด็กสาวอายุสิบหกย่างสิบเจ็ดนะ แม้ว่าเธอจะแต่งงานเข้าหอกับสามีอย่างถูกต้อง ตามจารีตประเพณีทุกอย่างแล้วก็จริง แต่จะให้เธอใช้ร่างเล็กบางยิ่งกว่ากิ่งไผ่นี้ ในวัยเพียงเท่านี้ อุ้มท้องเด็กคนหนึ่งเนี่ยนะ ยังไม่ได้พูดถึงว่าในโลกนี้ที่ปราศจากอุปกรณ์เครื่องมือครบครัน ที่จะรับประกันว่าพวกเธอแม่ลูกจะปลอดภัยจากการคลอดจริงๆอีกด้วย วันก่อนเธอยังได้ยินสาวใช้ในวังบ่นกันเรื่องหมอตำแยคนหนึ่งทำคลอดให้ลูกสะใภ้นางไม่สำเร็จ เด็กรอดแต่มารดาสิ้นใจตายอย่างน่าอนาถอยู่เลย ในโลกเดิมของเธอ การคลอดบุตรนั้นเป็นเรื่องแสนปกติธรรมดา แต่สำหรับโลกนี้แล้ว วันคลอดก็ไม่ต่างจากการเหยียบเท้าเข้าประตูผีไปแล้วข้างหนึ่ง เธอรู้ว่าสักวันก็ต้องเกิดขึ้น ซึ่งเธอยังโชคดีและพร้อมกว่าคนอื่นตั้งมาก นอกจากหมอหลวงและหมอตำแยชื่อดังทั้งหลาย ที่พร้อมตบเท้าเข้ามาดูแล เธอยังมีทายาทหมอเทวดาอย่างหลวนชุนอยู่ด้วย เธอรู้ดี เธอเพียงต้องการยืดเวลาออกไป สักปีสองปีเท่านั้นเอง อีกอย่างเธอยังเพิ่งแต่งงานใช้ชีวิตสามีภรรยากับท่านอ๋องได้ไม่เท่าไหร่เอง ทั้งเขาและเธอต่างก็อายุยังน้อย ยังไม่มีความจำเป็นต้องรีบร้อนมีทายาทเสียหน่อย สิ่งเหล่านี้ก็คือความคิดของชิงลี่ ที่ยังไม่รู้จะเรียบเรียงอย่างไร ให้เขาเข้าใจ โดยไม่ทำร้ายความรู้สึกของไปจิ้ง เธอเลยปล่อยปละละเลยปัญหานี้มาตลอด และคิดเสมอว่าเดี๋ยวมีเวลาค่อยนั่งจับเข่าเปิดอกคุยกัน ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้เสียก่อน วันที่เธอมีเจ้าตัวน้อยอยู่ในท้องเสียแล้ว ความคิดมากมายไหลเวียนอยู่ในหัว ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี สุดท้าย ชิงลี่จึงเลือกกุมมือสามี สบตากับเขา หวังส่งผ่านความจริงจังทั้งหมดทั้งมวลให้เขารับรู้ ข้ารักท่าน สิ้นประโยคสั้นๆ ไปจิ้งก็ชะงักนิ่งไปอย่างคาดไม่ถึงอยู่บ้าง ชิงลี่รู้ว่าเขาต้องรู้สึกประหลาดใจแน่ เพราะนับตั้งแต่ใช้ชีวิตด้วยกันมา ประโยคสั้นๆนี้ เธอพูดกับเขานับครั้งได้ แม้เธอมักจะแสดงออกอย่างถึงเนื้อถึงตัวกับเขา และค่อนข้างเปิดเผยความรู้สึก ต่างจากสตรีทั่วไปในแผ่นดินนี้ทว่ากับการบอกรัก เธอเองก็รู้สึกเขินอาย และคิดว่าคำนี้หวานเลี่ยนเกินกว่าจะพูดให้เขาฟังบ่อยๆ ทว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลามาคิดเขินอายแต่อย่างใด ในสองชีวิตของข้า ท่านคือรักแรกและรักเดียวของข้า ท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของข้า ดังนั้นไม่มีทาง ไม่มีวันที่ข้าจะคิดกับลูกของเราเช่นนั้นได้ ดวงตาของไปจิ้งอ่อนลง เมื่อได้ยินคำพูดหนักแน่นจริงจังของนางมารน้อย โดยเฉพาะคำว่าลูกของเรา เพียงเท่านั้นก็สลายความขุ่นข้องหมองใจ และความเจ็บปวดที่ก่อตัวขึ้นราวกับพายุร้าย เมื่อครู่ไปจนสิ้น เป็นอีกครั้งและอีกครั้งที่ท่านอ๋องหนุ่มยอมลงให้เด็กสาว เขาเห็นสีหน้าของนางแฝงความกังวล นางมารน้อยจ้องเขม็งที่เขาไม่คลาดสายตา ราวกับว่านางกำลังพยายามอ่านความคิดและความรู้สึกของเขาอยู่ ท่านอ๋องหนุ่มถอนหายใจก่อนจะรั้งร่างบางหอมกลุ่นเข้ามาแนบอก มือหนาลูบกลุ่มเส้นไหมเรียบลื่นเบาๆ เมื่อความน้อยใจสลายไป ความรู้สึกผิดต่อเด็กสาวในอ้อมกอดก็เข้ามาแทนที่ เอาเข้าจริง เรื่องนี้ต้องโทษว่าเป็นความผิดของเขามากกว่า ที่จะมานึกตัดพ้อต่อว่านาง ที่ผ่านมาเขาต้องเป็นสามีที่แย่เพียงใด จึงไม่สังเกตเห็นว่าภรรยาตัวน้อยยังไม่พร้อมที่จะตั้งครรภ์ จนนางถึงขั้นไปแอบดื่มยาป้องกันทุกเดือน เหตุใดจึงไม่บอกข้า ข้ายินดีจะดื่มยาแทนเจ้า หากนางบอกเขาสักนิด เขาไม่มีทางยอมให้นางเอาอะไรที่เสี่ยงอันตรายเข้าร่างกายแน่ แผ่นดินนี้ย่อมมีวิธีนับร้อยพันที่จะป้องกันการตั้งครรภ์ได้ โดยที่นางไม่จำเป็นต้องดื่มยาพวกนั้น ชิงลี่เม้มริมฝีปาก รับรู้ได้เลยว่าตอนนี้ท่านอ๋องหนุ่มกำลังคิดโทษตัวเองอยู่ เขาเป็นแบบนี้เสมอ ทำให้เธอยิ่งปวดใจและสำนึกผิดยิ่งกว่าเดิม ข้าไม่อยากให้ท่านรู้สึกไม่ดี จึงคิดว่าปรุงยาดื่มเองจะดีเสียกว่า แต่ข้าก็ไม่ได้ตั้งใจจะดื่มไปเรื่อยๆหรอก ข้าเองก็อยากมีเจ้าตัวน้อยกับท่านเหมือนกัน ชิงลี่ช้อนสายตาขึ้นออดอ้อนสามี รู้สึกยินดีเมื่อเห็นดวงตาของเขาวูบไหว เปี่ยมไปด้วยความรักใคร่เอ็นดู ไม่เหลือแม้แต่เสี้ยวกระพีก เขาพายุอารมณ์ก่อนหน้านี้ นางร้ายสาวแนบแก้มซบอกแกร่ง ซ่อนรอยยิ้มได้ใจของตัวเองไว้ เมื่อเป็นอีกครั้งที่ท่านอ๋องยอมลงให้เธอ ก่อนเธอจะอธิบายต่อเสียงอ่อน ข้าเพียงแค่รู้สึกว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไป ร่างกายนี้ยังเด็กเกินกว่าที่จะตั้งครรภ์ ข้ารู้ว่าในโลกนี้มีสตรีเด็กกว่าข้าตั้งเยอะที่มีลูก แต่โลกเดิมของข้านี่ไม่ใช่วัยที่เหมาะสม อย่างน้อยพวกเราก็ควรอายุเกินยี่สิบห้า ในตอนนั้นข้ายังตั้งใจว่าอยากมีลูกสักช่วงอายุเข้าเลขสาม ชิงลี่เงียบไปนิด อีกอย่างข้ากลัวตอนคลอด มาถึงตรงนี้เขาคงสัมผัสได้ถึงความหวาดหวั่นของเธอ เขาจึงกระชับอ้อมกอดแน่น พลางกล่าวสัญญาอย่างหนักแน่นจริงจัง ข้าไม่มีวันปล่อยให้เจ้าเป็นอะไรไป ข้ารู้ แต่ข้าก็ยังกลัว ลี่เอ๋อ เจ้าก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของข้า หากมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับเจ้า ข้าก็ไม่อาจอยู่ต่อไปได้เช่นกัน พูดไปพูดมา คล้ายจู่ๆท่านอ๋องของเธอ พลันนึกถึงบางสิ่งที่เลวร้ายขึ้นมา น้ำเสียงของเขาจึงสั่นไหว ทั้งยังบีบไหล่เธอแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว ชิงลี่กระพริบตาปริบๆ เหมือนว่าตอนนี้ท่านอ๋องจะดูหวาดกลัวมากกว่าเธอเสียอีก นางร้ายสาวเห็นใบหน้าเผือดสีของเขาแล้ว ก็ต้องเอื้อมมือไปวางบนอกแกร่ง พลางพูดเป็นเชิงปลอบ อันที่จริง การคลอดบุตรคงไม่มีอะไรมากมายหรอก ข้าก็คิดกังวลเรื่อยเปื่อยไปตามประสา อืม เขาตอบรับในลำคอ ทว่าสีหน้าเคร่งเครียดนั้นบ่งบอกว่าเขากำลังครุ่นคิดตัดสินใจ ในตอนนั้นเธอเพียงแค่สังหรณ์ใจว่าท่านอ๋องหนุ่มกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่าง กระนั้นในสองสัปดาห์ต่อมา เธอจึงได้รู้จักกับอีกมุมหนึ่งของท่านอ๋องหนุ่มที่เธอไม่เคยพบมาก่อน นั่นก็คือท่านอ๋องเวอร์ชั่นวิกลจริต ชิงลี่ยืนตะลึงงันมองกลุ่มหมอหลวงที่กำลังยืนประสานมืออยู่เบื้องหน้าเธอ เธอไล่ดูสีหน้าแต่ละคนที่บ่งบอกถึงความเหนื่อยล้าสะสมจากการเดินทางไกล บางคนเป็นท่านหมอชราวัยเกือบเจ็ดสิบแล้วด้วยซ้ำ แต่พวกเขาเหล่านี้กลับถูกรับสั่งจากฮ่องเต้ให้เดินทางอย่างเร่งด่วนที่สุดเพื่อมาดูแลพระชายารองในจิ้งอ๋องที่กำลังตั้งครรภ์ พาพวกเขาไปพักผ่อนก่อนเถิด ชิงลี่รีบหันไปสั่งพ่อบ้านซุน เมื่อเห็นขาหมอหลวงกลุ่มนั้นสั่นจนแทบยืนไม่ไหวแล้ว เธอกลับมานั่งกุมขมับด้วยความกังวลว่าไปจิ้งกำลังเกิดอาการวิกลจริตหรือไม่ นับตั้งแต่วันนั้นที่เขารู้ว่าเธอตั้งครรภ์ วันต่อมาเขาก็คลุกตัวอยู่ในห้องหนังสือทั้งวัน ไม่ยอมออกมากินข้าวกินปลา เธอยังคิดว่าเขากำลังสะสางงานที่ละทิ้งมากระทันหัน จึงไม่ให้ใครเข้าไปกวนเขา กลับกลายเป็นว่าวันที่สามเขาออกจากห้องหนังสือมาหาเธอด้วยสีหน้าไม่ดีนัก ขอบตาทั้งสองข้างแดงก่ำ เขาพูดว่าเข้าใจแล้วว่าการคลอดบุตรของสตรีนั้นอันตรายมากเพียงใด เขาพึมพำว่าเสียใจที่ปล่อยให้เกิดเรื่องนี้ขึ้น ท่าทางน่าใจหายเสียจนเธอต้องนั่งปลอบขวัญเขาเป็นเรื่องเป็นราว ในวันนั้นเขาเพียงรับคำ ทว่าหลังจากนั้นเขาก็ปฏิบัติกับเธอ ราวกับเธอเป็นไข่บ่อบางที่พร้อมแตกสลายทุกเมื่อ เพียงแค่กระทบกับอะไรเล็กน้อย ทั้งเพิ่มกำลังคนที่คอยดูแลเป็นสองเท่า ทั้งอยู่ติดกับเธอตลอดแทบทุกเวลา หากไม่มีเรื่องสำคัญ เช่นในยามนี้ที่เขาต้องออกไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้ที่เสด็จมากับคณะหมอหลวงด้วย อย่าหวังเลยว่าเธอจะได้อยู่ห่างจากสายตาเขา แม้เพียงก้าวเดียว พอเธอถามถึงภารกิจลับที่แคว้นเป่ยเหลียง เขาก็ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเพียงว่า ไม่ต้องกังวล ข้าจัดการทุกสิ่งเรียบร้อยแล้ว ทุกวันนี้เธอยอมอดทน แม้จะรู้สึกอึดอัด และไปไหนมาไหนลำบาก หลังจากที่เขาเพิ่มกำลังคนและบ่าวไพร่รอบตัวเธอมากมายเกินจำเป็น กระทั่งเสี่ยวซียังแทบอุ้มเธอไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว จนเธอนึกหงุดหงิดรำคาญใจ แต่เห็นสีหน้าเครียดกังวลของไปจิ้งแล้ว เธอก็ไม่อาจหักใจขัดความต้องการของเขาได้ เธอคิดว่าเธอพยายามอดทนจนถึงที่สุดแล้ว แต่ดูจากในวันนี้ที่เขาแทบจะยกสำนักหมอหลวงมาตั้งไว้ที่นี่ เธอก็ชักเริ่มรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่ยอมตามใจเขา ยังไม่นับที่หานตงบอกเธอว่าเขากำลังให้หานหวี่และหานโจวสืบหารวบรวมหมอตำแยที่มีชื่อเสียงจากตำบลต่างๆ เพื่อมาคัดเลือกว่าใครเหมาะจะเป็นคนทำคลอดให้เธออีกด้วย แต่ก็ต้องยกความดีให้ท่านอ๋องหนุ่ม เป็นเพราะเขาเลยทีเดียวที่ทำให้เธอหมดความหวาดกลัวในการคลอดลูกที่นี่ไปได้ เห็นท่าทีของเขาทุกวันนี้ที่หวาดกลัวเผื่อเธอทั้งชีวิตแล้ว เธอก็พลันรู้สึกกล้าหาญขึ้นมาเสียอย่างนั้น เธอจึงได้เปลี่ยนมานั่งนับวันว่าเมื่อไหร่จะถึงกำหนดคลอดของตัวเอง จะได้พ้นสภาพภรรยาท้องแรก สามีสติแตกแบบนี้ไปได้เสียทีเขาทำอย่างกับการคลอดลูกของเธอ คือวาระแห่งชาติ ดูเอาเถอะ เขาทำให้เป็นเรื่องใหญ่ กระทั่งตอนนี้ แม้ฮ่องเต้ก็ยังต้องเสด็จมาประทับที่นี่ ขณะที่เธอกำลังหงุดหงิดถึงขีดสุดอยู่นั้น ตัวการก็เดินกลับเข้ามาพอดี ลี่เอ๋อ เจ้าเป็นอะไรไป หมอหลวงพวกนั้นคืออะไรกัน ข้ากราบทูลขอฝ่าบาทให้พวกเขามาดูแลเจ้านับจากนี้ไปจนถึงวันคลอด ท่านจะบ้าหรือ ไปขนหมอหลวงมาหมดวังแบบนั้น ข้าแค่คลอดลูกนะ ไม่ได้ป่วยเป็นโรคร้ายแรง ท่านบอกให้พวกเขากลับไปเลย แล้วก็บ่าวไพร่คนคุ้มกันพวกนี้ด้วย เอาออกไปให้หมดเลย ชิงลี่ตวาดเสียงดัง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเก็บกดอดทนมานานหลายวัน หรือเป็นเพราะฮอร์โมนคนท้องที่ทำเอาเธอเดือดดาลขนาดนี้ ที่แน่ๆ เธอจะไม่ยอมให้หมอหลวงนับสิบชีวิตพวกนั้นมาคอยจับตาดูเธอทุกฝีก้าวไปจนกว่าจะคลอดหรอก ลี่เอ๋อท่านอ๋องหนุ่มครางชื่อเธอเสียงแผ่ว สีหน้าของเขาทำเอาเธอรู้สึกผิด เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอตวาดเขาอย่างรุนแรงขนาดนี้ ทว่าประโยคต่อมาของเขากลับพาให้ลาวาที่เหมือนจะสงบไปแล้วของเธอพุ่งปรี๊ดติดสมองอีกครั้ง เจ้าสงบอารมณ์ก่อนเถิด เช่นนี้ไม่ดีต่อเจ้ากับลูกในท้อง อ๋อ เดี๋ยวนี้แม้แต่โมโห เธอก็ยังไม่มีสิทธิ์ใช่ไหม ทำไมข้าไม่สงบอารมณ์ท่านจะทำอย่างไรไม่พูดเปล่าเธอยังอาละวาดหยิบข้าวของรอบตัวขึ้นมาขว้างปาลงพื้นเธอต้องการแสดงให้เขาเห็นว่าเธอทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วกับสภาพเหมือนนักโทษติดคุกในตอนนี้ทว่านอกจากเขาจะไม่ก่นด่าว่าเธอสักครึ่งคำแม้สิ่งที่เธอเพิ่งขว้างแตกกระจายไปจะเป็นแจกันล้ำค่าจากราชวงศ์ก่อนที่เขาชื่นชอบที่สุดก็ตาม ระวังจะบาดมือขว้างของอย่างอื่นที่ไม่แตกเถิด คราวนี้เขาทำเธอจุกจนพูดไม่ออกแล้วจริงๆ ท่าน ท่าน <laughs> เมื่อทำอะไรไม่ถูกพูดอะไรไม่ออกความคับแค้นในอกจึงแปรเปลี่ยนเป็นแรงอารมณ์ชิงลี่ระเบิดร้องไห้โฮทำเอาไปจิ้งชะงักค้างเขารู้ว่านางมารน้อยชอบใช้มารยาบีบน้ำตาเพื่อเรียกร้องสิ่งที่ต้องการจากเขาเสมอทว่ามีน้อยครั้งนักที่นางจะร้องไห้จริงๆเช่นในเวลานี้เขาปราดเข้าไปโอบร่างน้อยเข้าไว้แนบอก ลี่เอ๋อท่านอ๋องหนุ่มเอ่ยได้เพียงเท่านั้นเมื่อตัวเขาเองก็ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเด็กสาวคับแค้นใจอันใด ท่าน <laughs> ท่านรังแกข้า ชิงลี่ปล่อยโฮเสียงดังขึ้นยิ่งส่งผลให้ไปจิ้งนั่งไม่ติดที่ เจ้าอย่าร้องไห้ต้องการสิ่งใดเพียงบอกข้าคำเดียวเท่านั้นเขากล่าวอย่างปวดใจน้ำตาแต่ละหยดของนางไม่ต่างจากพิษกรดที่กัดเซาะผิวกายของเขาให้แสบร้อนทั้งที่เขาสัญญากับตนเองเสมอว่าจะไม่มีวันทำให้เด็กสาวผู้นี้เสียใจทว่านางในอ้อมกอดกำลังร่ำไห้น้ำตานองทั้งยังกล่าวว่าเขารังแกนาง ข้าข้าไม่เอาหมอหลวงพวกนั้นชิงลี่สะอึกสะอื้น ได้ข้าจะให้พวกเขาเดินทางกลับวันพรุ่ง ข้าไม่เอาบ่าวไพร่พวกนั้นเจ้าคนคุ้มกันหน้าเหม็นพวกนั้นด้วย ข้าต้องการแค่เสี่ยวซี่กับหาหนีเท่านั้น เห็นหน้าพวกเขาแล้วข้าหายใจไม่ออกมันเครียดมันอึดอัดท่านเข้าใจหรือไม่เสียงตะโกนของชิงลี่ที่ดังออกไปถึงหูคนคุ้มกันด้านนอกพาให้พวกเขาต่างยืนเหงื่อแตกพลั่กไม่รู้ว่าจะถูกจิ้งอ๋องผู้เทิดทูนบูชาพระชายารองผู้นั้นกระทำอย่างไรบ้างโทษฐานที่ทำให้พระชายารองเหม็นขี้หน้า ได้ทุกสิ่งล้วนตามแต่ใจเจ้าไปจิ้งลูบหลังบอบบางของเด็กสาวยอมตกปากรับคำทุกอย่างแต่โดยดี จริงหรือ ชิงลี่สูดจมูก ช้อนตาบวมแดงขึ้นมองสามี อยากรู้ว่าเขาเพียงรับปากไปอย่างนั้น หรือหมายความตามที่พูดจริงๆ ไปจิ้งมองศพกับดวงตากลมโตที่บัดนี้เคลือบด้วยน้ำใส จนดูคล้ายลูกแก้วนั้น ใช้นิ้วเกลี่ยเส้นผมเปียกชื้นน้ำตาของนางที่ปรกใบหน้าไปทัดใบหูเล็ก จริงสิ ข้าเคยหลอกเจ้าด้วยหรือ เห็นดวงตาเปี่ยมความรักความอาดูรของสามีแล้ว ชิงลี่ก็น้ำตารื้นขึ้นมาอีกระลอก แขนเรียวบางตวัดกอดเอวสอบแนบแน่น ใช้ผ้าไหมเนื้อดีต่างผ้าซับน้ำตา อันที่จริงเขาไม่เคยขัดใจเธอ แต่เป็นตัวเธอเองที่ไม่ยอมพูดความต้องการกับเขาไปตามตรง เรื่องจึงเลยเถิดมาถึงขั้นนี้ ไปจิ้งลูบศีรษะกล่อมเด็กสาวที่ร้องไห้อาละวาดจนเหนื่อยอ่อน ชิงลี่รู้สึกผ่อนคลายจนผล็อยหลับไปทั้งอย่างนั้น มารู้สึกตัวตื่นอีกทีก็ใกล้เที่ยงของอีกวัน หลังจากเธออาบน้ำผลัดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว ซุนเหวยก็เอาสำรับเข้ามาให้ ทำไมวันนี้วังเงียบจริง ท่านอ๋องเล่า เธอถามพ่อบ้านซุน วันนี้เงียบสงบกว่าทุกที เป็นเพราะท่านอ๋องได้ส่งบ่าวไพร่และคนคุ้มกันจำนวนหนึ่งออกไปที่อื่นแล้วขอรับ ส่วนท่านอ๋องเวลานี้ออกไปส่งเสด็จฝ่าบาทและคณะหมอหลวงทั้งหมดกลับวังหลวงขอรับ หา ชิงลี่เงยหน้าขึ้นจากถ้วยข้าว พ่อบ้านซุนหมายถึงหมอหลวงที่เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้นะหรือ ขอรับ เป็นคณะหมอหลวงที่เพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้ขอรับ ซุนเหวยทวนคำให้เธอฟังชัดเจน ชิงลี่กระพริบตาปริบๆ พอมานึกตอนนี้ก็เหมือนจะจำได้เลือนรางว่าเธอสั่งให้เขาไล่บ่าวไพร่คนคุ้มกันรวมถึงหมอหลวงพวกนั้นออกไปให้หมด คือเธอก็หมายความตามนั้นจริงๆ แต่เธอไม่คิดว่าเขาจะส่งทุกคนกลับในวันถัดมาเลยนะสิ พลันภาพแข้งขาสั่นของเหล่าหมอหลวงร่างกายบอบบางที่เร่งวันเร่งคืนเดินทางมายังแดนใต้อันแสนห่างไกลก็ผุดขึ้นมาในหัว พวกเขาต้องรู้สึกอย่างไรหลังจากเดินทางมาอย่างยากลำบากยังไม่ทันได้หย่อนก้นลงบนตั่งนุ่มก็ถูกส่งกลับเสียแล้ว นางร้ายสาวขนลุกซู่ หูคล้ายแว่วเสียงก่นด่าสาปแช่งจากหมอหลวงกลุ่มนั้นลอยมาจากที่ไกลๆ I'm so sorry เธอหันไปมองรอบกาย ทั้งพ่อบ้านซุนทั้งเสี่ยวซีที่ปรนนิบัติอยู่ข้างกาย หรือแม้กระทั่งหานวีที่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง ต่างก็มองมายังเธอด้วยสายตาแฝงแววตำหนิทั้งสิ้น ราวกับว่าเธอเป็นนางมารโหดเหี้ยมที่สนุกสนานกับการเคี่ยวกรำร่างกายผู้อื่น ชิงลี่ถลึงตาใส่พวกเขา ไม่ใช่ความผิดเธอเสียหน่อย เป็นท่านอ๋องของพวกเจ้าต่างหากเล่า
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ